สวัสดีครับ มาดู ไผ่บ้าน ที่ปลูกไว้ ตัวนี้ไผ่สร้างไผ่ ที่ปลูกไว้แล้วก็ ปล่อยไว้เลยนะครับ แล้วก็ตัดเอาไม้ที่ จะใช้ประโยชน์ โดยวิธีการก็คือ ปีนเอา เฉพาะช่วงบนของเขา ไม่ได้ ตัดสางอะไรปล่อยไว้แบบธรรมชาติ ดูแล้วก็มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบไผ่ ไผ่บ้านตรงนี้ อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี หรือมากกว่านั้น เพราะว่าผมเคยเห็น มาหลายปีแล้ว ดูนะครับ ปล่อยไว้เลย เวลาใช้ประโยชน์ก็มาตัดเอาจะสังเกตว่าไผ่พวกนี้ ขนาดกอก็โตมากแต่ขนาดลำ ก็จะเบาบางหน่อย เพราะว่าเขาตัดลำไปใช้ ส่วนข้างล่างเป็นพุ่มของกอ ก็ยังหนา แล้วก็เป็นกอใหญ่ๆ